สวัสดีครับ FC น้ำหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้นนะครับ วันนี้พามาดู ยาง 600 ยอดดำนะฮะ ที่หลายๆคน อยากจะโค่นทิ้งนะฮะเวลาปลูกไปนะครับผม 600 ยอดดำเขาจะโค้งๆอย่างนี้นะครับนี่นะ นี่ครับ ต้นเขาจะเป็นเกล็ดมังกรนะฮะ600 ยอดดำแท้ๆอย่างเงี้ยครับ ต้นจะโค้งๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวสังเกตต้นโน้นนะฮะนี่นะต้นตรงโค้ง600 ยอดดำแท้ๆมันจะไม่ค่อย ออกครับถ้าเทียบกับ600หรือ251เนี่ย คือไม่ได้เรื่องเลยครับ600ยอดดำแต่ปลูกไปแล้วเราก็ต้องบำรุงรักษาไว้นะครับ นะฮะบำรุงรักษาไปนะครับ อาจารย์ต้นก็ได้แต่แนะนำว่าถ้าปลูกไปแล้วก็ลองเอาน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นไปใช้ดูนะฮะ มันก็ได้ผลนะครับวันนี้วันที่12กุมภาพันธ์นะครับใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะครับ ใครมีความรักนะฮะอย่าลืมเอา ดอกกุหลาบนะฮะ ไปให้ แฟนตัวเองนะครับผม <laughs> นะครับวันวาเลนไทน์นะครับ คนไทยเรานี่ก็ เอาทุกเทศกาลเลยครับฝรั่ง ก็เอานะครับฝรั่งก็ทำนะครับผม เนี่ยฮะ น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นนะฮะ ช่วยได้นะครับนอกเรื่องไป โน่นเลยครับนี่นะครับ600ธรรมดานะครับเนี่ย ใบดำปึ๊กเลยวันที่12กุมภานะครับวันนี้ใบดำเลยนะฮะใบ คุ้มหมดแล้วนะครับเนี่ยดูดิ ให้เปรียบเทียบกับไอ้เนี่ยโค้งๆอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย เป็น600ยอดดำ600ยอดดำแท้ๆมันจะโค้งๆอย่างนี้แหละครับเนี่ย ประมาณนี้ครับปลูกไปแล้วก็บำรุงไปนะครับ ปลูกแล้วเราก็ดูแลกันไปนะครับอย่าไปโค่นนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าไปโค่นแล้วก็ลองเปิดใจใช้น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นดูนะฮะ มันก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับลองพ่นดูต่อเนื่องก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ร้อนแล้วนะครับเนี่ยร้อนอบอ้าวมากแดด แต่ไม่รู้ว่ากี่มีด ก็แล้วแต่อารมณ์ช่างนะฮะช่างศิลป์นะฮะลูกน้องนะครับกรีด1พัก2พัก3อะไรก็ว่าไปนะครับ หลายๆคนก็ปลูกเยอะ ทั้งประเทศเลยโดนหลอกขายพันธุ์อ่ะ อาจารย์ต้นก็โดนไป2ไร่นะฮะหลอกขายพันธุ์นะ <laughs> แล้วขายไม้ก็ไม่ได้ราคาหรอกดูโค้งซึ่งอย่างเงี้ยนี่มันจะได้ราคาตรงไหน คือโค้งแล้วมันได้น้ำยางเยอะก็ไม่ว่าหรอก ต้นเล็กๆเหมือน251แต่ได้น้ำยางเยอะผมก็ไม่ว่าหรอก แต่นี่น้ำยางก็ข้อล่อแค่แร่นะครับภาษาอีสาน ก็บำรุงไปนะครับ มันปลูกไปแล้วยางราคาดีแน่นอนอีก 4-5 ปีเนี่ย อย่าเพิ่งไปท้อนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็ พ่นน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นนะฮะ หลายๆท่านก็ปลูกไม่เยอะ600ยอดดำอ่ะ5ไร่3ไร่5ไร่อย่างเงี้ย ก็พ่นน้ำหมักสูตร2อาจารย์ต้นไปนะเทียบแล้วก็คู่กับการ ใส่ปุ๋ยเคมีทางดินด้วยนะครับ หน้าฝนนี่จัดเต็มเลยฮะปุ๋ยเคมี ดูดิใบร่วงหมดแล้วใบมันเยอะจริงๆ600ยอดดำที่ ข้างบนยังไอตัวเขียวๆยังหนาๆยังไม่ร่วงเลยนะครับไอ้ร่วงที่คือต้นยอดข้างบนน่ะ รู้คิดดูดิ ขนาดร่วงยังไม่หมด <laughs> ใบ มันเยอะจริงๆพันเนี่ย หนา เยอะด้วยดูดิครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยเห็นไหมมันละลาย เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับเนี่ยของปีที่แล้วนะก็ละลาย ไปหมดแล้วเกือบหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ยเคมีไปนะครับ ถ้าปลูกไปแล้วก็ดูแลกันไปเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นเกล็ดมังกรอย่างนี้แหละครับ600ยอดดำ เวลาเขาแตกออกมาเขาก็จะ คือเวลาเขาอ้วนเขาจะแตกลายงาออกมา ชัดเจนคือเป็นเกล็ดมังกรอย่างเงี้ย บำรุงดีๆนะฉีดน้ำหมักมันก็จะอ้วนๆอย่างนี้แหละครับ <laughs> ฉีดน้ำหมักไปมันก็จะอ้วน อ้วนไปก็จะแตกลายงาอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ600ยอดดำแท้ๆเลย นะครับ บางท่านบอก600ยอดดำ อีกอันนึงที่ต้นใบดำก็เป็น3001นะครับไม่ใช่600ยอดดำที่มันห่วยๆอย่างของผมนะครับ อันนั้นมันต้นจะตรง ต้นจะตรงไม่โค้งคดอย่างนี้นะครับ อันนั้นมันยังโอเคกว่าพันนี้นะ ที่บางคนเข้าใจว่า600ยอดดำคือกับ3001มาเลอันเดียวกันนะครับบางคนนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับอันนั้นคือ3001ต้นที่มันตรงๆแล้วก็เป็นตะปุ่มตะป่ำนะ ถ้า600ยอดดำที่ห่วยๆเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละครับ คดเคี้ยวอย่างนี้แหละครับ600ยอดดำ ก็ยังพอได้นะครับประมาณนี้แหละไม่หวือหวาแต่ก็ได้เรื่อยๆนะครับทั้งปี ไม่หวือหวาไม่เหมือน600แล้วก็ไม่เหมือน251ไม่เยอะ แต่ก็ได้เรื่อยๆนะครับพ่นน้ำหมักสูตร2ของจานต้นไป ก็ได้ขายเรื่อยๆนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับกลางๆ แต่ต้องพ่นน้ำหมักสูตร2ของจานต้นแล้วก็ ใส่ปุ๋ยเคมีทางดินนะครับ มัน ไม่หวือหวาเหมือน1,251หรือ1,600นะครับ บางต้นก็เยอะบางต้นก็น้อยเป็นธรรมชาติของเขานะครับ เนี่ยนะ พัน 600ยอดดำ ต้นเขาจะคดเคี้ยวนะหลายๆต้นเห็นไหม ดูไกลๆเนี่ย เดี๋ยวคดมาทางนี้เดี๋ยวคดมาทางนี้ครับนี่คือคดมาทางนี้คดมาทางนี้มันไม่ไปทิศทางเดียวกันหรอกครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะฮะเราปลูกไปแล้วเราก็บำรุงไปนะครับเนี่ยจะเป็นเกล็ดมังกรอย่างเงี้ยเวลา ต้นเขาอ้วนนะฮะ อ้วนเพราะว่าเราบำรุงดีนะฮะ ทั้งปีก็พ่นน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นนะฮะ เอาไปใช้ครั้งแรกก็ฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้งนะครับ3ครั้งแรกนะครับอาทิตย์ละครั้งครั้งที่4เป็นต้นไปก็ 2-3 อาทิตย์ต่อครั้งก็ได้นะครับ ใบมันข้างล่างมันจะยังไม่ร่วงแต่ยอดมันจะร่วงหมดแล้วนะครับ ดูความหนาของใบเขานะครับ ดูคนละเรื่องลำต้นนะดูฝั่งนู้นนะต้นมันสวยเลยนั่น600ธรรมดาต้นมันสวยแต่ว่าที่ว่าหน้าตาเยอะๆนั่นแหละก็600นั่นแหละ600ธรรมดาตอนนี้คืนแล้วนะ คืนเกือบหมดแล้ว ปีหน้าฟ้าใหม่รับรองฮะ จัดเต็มเลยดูความมืดอ่ะเห็นไหม พ่นน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นไปเลยครับ สุดยอดจริงๆนะครับ นี่ภาวนาอย่าให้ฝนมานะครับเนี่ยถ้าฝนมาเนี่ยโอ้ ใบมันก็จะ มีร่วงบ้างนะครับเพราะมัน ใบมันยังอ่อนอยู่ฮะ ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ